อ่ะ
รุดก็อยู่ยาวเลยอ่ะ
อ่ะใครก็ได้
โอ้ มาเดี๋ยวรุดอยู่คนเดียวจะเหงานะคะเดี๋ยวให้หนุ่มๆขึ้นบนเวทีด้วยดีกว่านะคะขอเสียงให้น้องฟลุ๊กน้องต้นแล้วก็น้องสิงโตบนเวทีด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ว้าว มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีการมอบของที่ระลึกก่อนอ่าเพราะว่าวันนี้เนี่ย สำหรับแฟนคลับอยู่ตรงกลางแล้วกันอยู่เป็นช่องว่างระหว่างเรา
อือหือ
ชอบอยู่กับหนุ่มๆมาขึ้นมา รักพี่บ้างก็ได้ รังเกียจกันขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะให้หนุ่มๆจับของรางวัลพ่อหยุด
กำลัง
ชอบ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 
คือกำลังจะบอกว่ารุจไม่เคยมีท่าพี่แคทเลยนะ ดึงท่าไม่ได้จริงๆครับ
แน่จริงนะ อ่ะมา
อ่าฮะอันนี้คือ
หนึ่งหนุ่มต่อหนึ่งใบเสร็จโอเคเมื่อหยิบแล้วประกาศชื่อถ้าเกิดว่าได้ใครต้องอยู่กับคนนั้นเปลี่ยนไม่ได้
หนึ่งใบ
และคืนใบเสร็จเขาด้วยโอเคป่ะอ่ะหยิบเลยเริ่มจากหัวแถว
ผมก่อนนะครับ
ได้แล้วสิงโตหยิบเลยแล้วสิงโตก็กลับประกาศด้วย เราจะจับทั้งหมดสามเซตเซตแรกก่อนเบาๆหยิบไปเลยสามใบ
เอาครับ
น้องยังต้องเดินหลายรอบ เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น <laughs> ใจเย็น
ใจเย็น
เห็นผู้หญิงขาวๆไม่ได้เลยอะปุ๊กอะ เดี๋ยวสามใบสามใบหยิบเลยสามใบ อ่าจะอ่านทีละรอบรอบละคนอ่า อ่าไม่ได้ละยะ ตลกอ่ะตลกอ่ะ ใจเย็นนะลูกยอด ใจเย็นอ่ะส่งมาด้านนี้บ้าง อ่าเพื่อนจากใกล้ๆเลยปุ๊บ
ระวังนะครับฟุกฟุกจะทำอะไรทำตรงๆก็ได้ไม่ต้องอ้อม
โอ้โห พี่ว่าที่เห็นเมื่อกี้คงไม่อ้อมละข้างหน้าเลยทีเดียว สามใบครับสามใบจะอ่านทีละหนึ่งชื่อชื่อแรกก่อน
ครับได้เลย
ทีละรอบทีละรอบรอบแรกชื่อแรกก่อน รุดก่อนเลย
คนแรกครับหมายเลขหกสิบแปดนะครับเดือนครับผม
ครับ คุณเดือนขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อแฟนคลับเรานั่นเอง
ไปกับตัวเองอ่าโอเคว่ามา
หมาย โอเคครับหมายเลขยี่สิบหกครับคุณมะนาวครับ
มะนาว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นเลยขึ้นเลยเลือกไม่ได้
แล้วทำไม
นะเขินเขาเขินไง
คือต้องบอกว่าการที่ เรา ได้มีโอกาสขึ้นมาข้างบนนี้ถือว่าดีนะ
เขาเขินเขาเขิน
เดี๋ยวให้กอดปุ๊กทีหนึ่งเลย
เออ
เออเดี๋ยวถามปุ๊กหรือยัง
อ้าว
ได้ถามปุ๊กหรือยังก่อนถาม
ไม่ บังคับบังคับแล้วกัน
<laughs> อ่ะของปุ๊กบ้างชื่อแรก
เอ่อคุณสัญญาครับ
หมายเลขเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่คุณกัญญา
สัญญาคนตรงไหน
แฟนคลับปุ๊กพอดีอ่ะ
โอเค
นะคะคุณใบเสร็จเลยคุณใบเสร็จเลยอ่ะของต้นบ้าง
ครับหมายเลขสี่ครับคุณเปิ้ลครับ นี่ครับ
ตกใจอ่ะถึงน่าตกใจเลยทีเดียว ได้ขึ้นละได้ขึ้นละเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดครับ
เย้าใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
ดูคนอื่นเขาเนี่ย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแม่รับทีละคนมันเต็ม
อ๋อเปล่านึกว่าเวิร์ดกลับไปไง
ยังไม่หมดยังไม่หมดถ่ายรูปก่อนรับของก่อนเอามา มาเลยค่ะเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่คนสวยจะขึ้นเวที
เราเอาแค่เซตแรกก่อนใช่ไหมพี่
เออเซตแรกก่อนเซตแรกก่อนจะได้ไม่มีของมาก
เราให้จับกันทำไมตั้งสามอัน
ก็จะได้ไม่ต้องจับหลายรอบไง
อ๋อ
สงสารน้องขึ้นหลายรอบเดี๋ยวโดนฟุกลวนลามบ่อยให้น้องขึ้นมารอบเดียวพอ เดี๋ยวฟุกก็ตกใจเดินตามน้องเขาลงเวที
ไม่แต่เขาอาจจะชอบก็ได้ถามหรือยัง
ยังนะ พี่ก็พี่ก็เกรงใจข้างหน้าไม่อยากถามนี่นะอ่ะประกบคู่กันขึ้นมาด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวเรามอบของรางวัลนะคะ
เดี๋ยวนะ
แฟนคลับอยู่ข้างหน้าศิลปินอยู่ข้างหลังนะคะเราก็มอบของที่ระลึกเป็นชุดมาเซ็ตจากศิลปินหญิงเลย อ้าวยังไงอ่ะ ข้างๆกันเอาต้องหยิบสิครับแจกของหนึ่งใบหนึ่งใบส่งให้เพื่อนด้วยส่งให้เพื่อนด้วย อ่าโอเคปะเอาลงได้ลงอยู่นานเดี๋ยวโดนศิลปินลวนลาม อ่าว่างของจะเลยแพ้ถ่ายรูป ใกล้กันนิดนึงใกล้กันนิดนึงรักกันไว้รักกันไว้ อ่า หล่อๆแบบนี้ แบบนี้นะคะนอกเหนือจากเราจะได้ช้อปปิ้งสินค้าของในวันงาน ที โฟ วี แล้วอย่างนั้นเราก็พอนะ
คนนี้ด้วยพี่ปุ๊กคนนี้ด้วยนะคนนี้ด้วย
อาพอมา อ่ามามา เซตต่อไปลงเถอะ ลงเถอะ ไม่ลงด้วยงานขึ้นเราไม่ลงด้วย